บอกสัญญาณผมด้วย สวัสดีครับเบรกที่สองนะครับกับรายการเรื่องเล่าคืนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมแฟนเพจแฟนรายการเรื่องเล่าคืนนี้นะครับ เลาะเที่ยวชมบรรยากาศบนยอดเขา อ่าวงพระจันทร์นะครับตอนนี้ผมจะพาไปที่ อ่าผานางฟ้านะครับจุดชมวิวนะครับไปติดตามกันเลยครับ ข้างในตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูปหล่อของ ขออนุญาตนะครับ ข้างในตรงนี้ก็ขออนุญาตครับ ก็จะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อโอภาสีนะครับก็คือหลวงพ่อ ที่เป็นคนตั้งชื่อ อ่าเขาวงพระจันทร์แห่งนี้ครับเมื่ออดีตแต่ก่อนหน้านี้เขาลูกนี้ ชื่อว่าเขาพระจันทร์นะครับ ซึ่ง พอปีสองสี่เก้าหกนะครับผมไม่แน่ใจยังไม่ชัดเจนก็น่าจะเป็นสอง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบกว่า อ่าหลวงพ่อโอภาสีท่านได้เดินธุดงค์ขึ้นมาบนยอดเขาแห่งนี้แล้วเดินสำรวจรอบบริเวณเขา แล้วเห็นเป็นน่ะเป็นเนินคล้ายๆวงวงพระจันทร์นะครับท่านก็เลยเปลี่ยนชื่อว่าเป็นยอดเขาวงพระจันทร์ครับนี่คือที่มาที่ไปของชื่อเขาวงพระจันทร์ครับนี่คือผู้ที่เปลี่ยนชื่อเขาแห่งนี้ครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปต่อครับเดี๋ยวเราไปชมผาผานางฟ้ากันครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นต้น ต้นโพครับต้นโพ โอ้น่าจะโอบได้หลายร้อยคนน่าจะโอบได้หลายคนครับ ขออนุญาตเปิดไฟ ครับ
อืม
มีหมาด้วย กัดแบบนี้ ไม่กัดตรงนี้ลงไป โอ้มันวิ่งหลุดนี่เลย กัดไหม ขออนุญาตครับมันกัดไหมครับ อ๋อขอผมขออนุญาตนะครับ ผมเป็นโรคกลัวหมาครับ โอ้ไม่ ไม่อยู่แล้วน่าจะใส่โซ่นะ ขออนุญาตนะครับ ตรงตรงนี้หรือเปล่าที่เขาเรียกว่าเป็นผาชม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้กัน จะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปบอกกล่าวเจ้าของเขาก่อนครับ ตรงนี้เป็นลานฮอแน่เลย ตรงนี้ก็คือน่าจะเป็น ลานนะครับลานจอดฮอ นะครับจอดเครื่องฮอลงสำหรับ ที่มีงานใหญ่ๆหรือ นะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่มาก็น่าจะขึ้นฮอมาจอดลานแห่งนี้นะครับข้างล่างก็จะเป็นทิวทัศน์ข้างล่างนะครับก็คือรอบตัว เมืองลพบุรีนะครับอีกโซนหนึ่งของฟากเขา เดี๋ยวเราไปดูชมฟากนั้นก็จะเห็นจะเป็นดาวบนดินนะครับก็เป็นอ่าชุมชนที่เขาเปิดไฟตามท้องถนนระยิบระยับนะครับ เขาเรียกว่า ดาวบนดินครับ เรามองลงไปข้างล่างนะครับจะเห็นแสงไฟจากบ้านเรือนคน หรือไฟที่ติดตามท้องถนนนะครับมันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆดาวครับ ถ้าเกิดว่าภาษาผมที่ผมชอบเที่ยวบนเขาอะไรเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าดาวบนดินครับตรงนี้ก็จะได้ทิวทัศน์ที่สวยงามครับข้างล่าง เดี๋ยวเรา <coughs> ไปข้างบนกันครับแต่ไปขออนุญาตพี่ที่เขาดูแลก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ครับ ข้างบนตอนนี้เปิดให้ขึ้นเที่ยวชมนะครับพอดีผม มาจากรายการเรื่องเล่าคืนนี้ครับขอถ่ายทำบอกเกี่ยวกับประวัติเรื่องเล่า
ได้
ครับ
ได้ขึ้นได้นะ
ครับผม
ก็ขึ้นได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะบนเขาพระจันทร์นะ
อ๋อขึ้นได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ ชมวิวข้างๆอ้อมไปด้านหลังที่ผานางฟ้านะ
ครับผม
แล้วก็ในวิหารประตูสีทองไม่ได้ล็อกนะ
ครับอ๋อสามารถเปิดเข้าไปได้เลยเปิดเสร็จแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิม
เข้า เปิดเข้า เปิดเปิดมันเปิดอยู่ตลอดเวลานั่นแหละ
อ๋อขอบคุณครับ
บางทีคนมันก็ดันงับไว้เฉยๆครับ
อ๋อขอบคุณครับงั้นผมขออนุญาตขึ้นไปเลยนะครับ
ครับตามสะดวกเลย
ไปครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปอ่าชมผานางฟ้าแล้วก็เข้าไปอ่ากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างบนกันนะครับ เดี๋ยวเราถอดรองเท้ากันด้วยนะครับ ตามผมมาเลยครับ เมื่อกี้ก็ผมก็ลืมนับดูนะครับว่า จากบันไดข้างล่างขึ้นไปตรงวิหารข้างบนตรงนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามีกี่ขั้นครับ นะครับข้างๆก็จะมีศาลพระภูมิเจ้าที่นะครับที่ตั้งอยู่ ที่จริงนะครับทางรายการเรานะครับและพี่ๆทีมงาน เราก็ได้เดินทางกันมาถึงตั้งแต่บ่ายสองครับ จากบ่ายสองที่เราเดินทางจากข้างล่างขึ้นมาเนี่ย เป็นระยะทางอยู่ที่ หนึ่งจุดหกแปด กิโลครับ หรือถ้าเกิดนับเป็นขั้นบันไดอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้นครับ เราใช้ระยะเวลาเดินทางจนมาถึงยอดเขาแห่งนี้ใช้เวลาสามชั่วโมงครับ ด้านข้างก็จะเป็นรอบเขานะครับ ก็จะมีต้น ผมไม่แน่ใจว่าต้นจำปาหรือต้นจำปีครับ เพราะว่าต้นมัน ผลิใบออกนะครับเพราะกำลังจะเข้าสู่หน้าร้อนครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเข้าไปกราบสักการะ องค์หลวงพ่อกบ ที่อยู่ในวิหารก่อนนะครับตรงประตูทองครับ เดี๋ยวเราค่อยออกมาชมวิวกันข้างนอกครับ พระพุทธรูปนะครับองค์สององค์ที่เป็นปางจำลอง ก็จะมีหลวงหลวงพ่อกบ ที่เป็นเจ้าอาวาสนะครับที่เป็นคนบูรณะ สร้างวัดหรือสร้างวิหารบนยอดเขาแห่งนี้ครับ ส่วนอีกองค์ก็จะเป็นหลวงพ่อโอภาสี เป็นพระธุดงค์ที่เป็นคนเปลี่ยนชื่อ เขาวงพระจันทร์แห่งนี้ครับ นี่คือต้นกำเนิดสองเกจินะครับของพระอาจารย์ ที่เป็นคนบุกเบิกบูรณะสถานที่แห่งนี้ขึ้นมาครับ ส่วนที่เราเห็นช้างข้างหน้าที่เขาบอกว่ามีการยกช้างเสี่ยงทายก็คือน่าจะเป็นองค์นี้ครับ ถ้าใครปรารถนาอธิษฐานอยากรู้ว่าจริงไม่จริงลองตั้งจิตอธิษฐานเสี่ยงทายดูนะครับ วันนี้ผมก็จะขอลอง อขออนุญาตเสี่ยงทายนะครับ เดี๋ยวนะ ผมก็ไม่รู้เขายกกันยังไงนะถ้าเกิดใจขนาดนี้ผมก็ไม่เคยยก โอ้โห เดี๋ยวนะ ผมเขาก็ไม่ได้บอกวิธียกซะด้วยสิ ยกรอบแรกขอให้ขึ้นนะครับ พอยกขึ้นแล้วก็แสดงว่าสำเร็จนะครับ ส่วนการยกรอบที่สองอธิษฐานเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างบอกกล่าวเหมือนเดิมเช่นเดิมทุกอย่าง แต่รอบที่สองขอให้ช้างเนี่ยไม่ขึ้น คือยกยังไงก็ได้ไม่ขยับไม่ขยื่นเลยถ้าแสดงว่ายกรอบที่สองไม่ขึ้น กับรอบแรกขึ้นก็แสดงว่าคำอธิษฐานที่เราถามหรือที่เราขอ แสดงว่าประสบความสำเร็จมุ่งมั่นปรารถนา นะครับนี่คือวิธีการยกช้างขอพร หรือสิ่งที่เราอธิษฐานจิตไว้ว่าสำเร็จหรือไม่นะครับยกสองครั้งครับ เมื่อกี้ผมได้อธิษฐานไปเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนคำอธิษฐานเราไม่สามารถบอกกล่าวให้ท่านผู้ชมแฟนเพจแฟนรายการรับทราบได้นะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ อ่าสิ่งอธิษฐานนี่คือแล้วแต่ละบุคคลนะครับ ใช้ อ่าพิจารณานะครับในการรับชมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพา ท่านผู้ชมแฟนเพจแฟนรายการเดี๋ยวออกไปรับชมอ่ารอบๆข้างนอกที่เป็นผานางฟ้านะครับ มีใครอยากอธิษฐานไหมครับพี่พี่ ผมจะได้จับกล้องให้ คือน่าจะออกได้ทางเดียว แต่ว่าเขาล็อก เขาล็อกเดี๋ยวเราก็เดินอ้อมด้าน เราจะไม่ได้เลย โอ้โห ใหญ่มาก โอ้ ดีนะตรงนี้ไม่มี นะ นะครับเดี๋ยวเราก็ออกไปรับชมนะครับตรงผานางฟ้ากันครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูไว้คืนที่เดิม เพราะเป็นไปได้ไม่ไม่ใช่หรอ เขาเลย ยอด อันนี้คือผาผานางฟ้านะครับที่เขา ได้พูดถึงกันนะครับ ก็จะเป็นวิวจุดชมทิวทัศน์ของเมืองลพบุรีนะครับ เราก็จะเห็นทุกรอบของตัวเมืองลพบุรีเลยครับ วันนี้ท่านผู้ชมก็ได้มาชม ดาวบนดิน นี่คือจุดหน้าผาจุดชมวิวเลยนะครับของอ่ายอดเขา ยอดเขาแห่งนี้นะครับ ยอดเขาวงพระจันทร์นะครับ ส่วนสถานที่อ่าที่เป็นเก้าสิ่งมหัศจรรย์ของตำนานของเขาแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นอ่า ควายสามเขา หรือเป็นงาช้างสีดำนะครับ บังเอิญว่าเมื่อกี้ได้สอบถามนะครับ อ่าหลวงปู่ที่ท่านจำพรรษาอยู่ข้างบนเนี่ยท่านบอกว่าอยู่ในพิพิธภัณฑ์ล้านปีซึ่งอยู่ในบริเวณวัดข้างล่างซึ่งตอนนี้เขาได้ปิดแล้วนะครับผมก็เลยไม่ได้เก็บภาพไปฝาก ส่วนภาพของรอยพระพุทธบาทเก้าที่สี่ของของพระพุทธองค์นะครับ ก็เดี๋ยวทางรายการก็ได้ถ่ายภาพจัดเก็บไว้ให้ให้ท่านผู้ชมรับอ่าไว้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มาถึงจุดจุดจุดสูงสุดของเขาแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็รับชมกันนะครับได้บรรยากาศหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับของอ่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับ นะครับ ส่วนท่านผู้ชมนะครับแฟนเพจแฟนรายการนะครับ ที่สนใจนะครับหรือมีจิตศรัทธาอยากเดินทางมาไหว้กราบสักการะ ที่วัดเขาวงพระจันทร์แห่งนี้สามารถเดินทางมาได้ที่ตำบลห้วยโป่งนะครับ อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะครับถ้าท่านใดมาไม่ถูกสามารถเข้าไปดูที่ Google หรืออ่า จี พี เอส นะครับแล้วพิมพ์ว่าวัดเขาวงพระจันทร์นะครับแล้วมันจะขึ้นสถานที่ให้ท่านสามารถใช้อ่า จี พี เอส หรือพิกัดปักหมุดเดินทางมาได้นะครับ เพราะว่าที่นี่ก็ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่โบราณ แห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงอ่าระดับระดับต้นๆของประเทศไทย นะครับก็เป็นอ่าสถานที่ท่องเที่ยวและเป็นสถานที่ทางพระพุทธศาสนา ที่ ผู้มีจิตศรัทธาอยากเดินมาไหว้กับสักการะรอยพระพุทธบาท ของจริงนะครับเป็นก้าวที่สี่สามารถเดินทางมาได้แต่ท่านใดถ้ามีโรคประจำตัวนะครับผมแนะนำให้ท่าน อ่า เอายา ที่เกี่ยวกับโรคของท่านติดมาติดมาด้วยนะครับเพราะว่าการเดินทางมาขึ้นเขาครั้งนี้จะใช้ระยะทางอยู่ที่ หนึ่งจุดหกแปด กิโลนะครับ หรือเป็นขั้นบันไดอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้นครับ ส่วนเรื่องรายการเรื่องเล่าคืนนี้นะครับผมอยากฝากไว้เป็นคติธรรมนิดนึงว่า บุญกุศลอะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะทำบุญที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นยอดเงินเท่าไหร่จะมากหรือน้อยหรือการแชร์บอกต่ออะไรก็แล้วแต่นะครับ อ่าใน ในมุมมองหรือในอะไรที่ ที่เป็นส่วนตัวนะครับอาใช้วิจารณอ่าวิจารณญาณในการรับชมนะครับ ในมุมมองผมคือเราจะทำบุญที่ไหนก็แล้วแต่ เราอย่าลืมพระในบ้านของเรานะครับ ก่อนเราจะทำบุญที่วัดอื่นสถานที่อื่นอย่าลืมทำบุญที่ในบ้านของเราคือพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรานะครับเราควรดูแลท่านให้ดีเสียก่อนก่อนที่เราจะไปทำบุญที่อื่น เพราะทำบุญที่ไหนก็แล้วแต่ อย่ามองข้ามพระในบ้านของตนเองนะครับ แล้วส่วนท่านใดนะครับพรุ่งนี้ทางรายการเรื่องเล่าคืนนี้จะเดินทางไปที่วัดโพสี บ้านหนองไรไก่ตำบลโคกสะอาดอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับพร้อมกับอ่าติดตามปู่บุญหนาทวีจิตท่านซึ่งเป็นอาทุนในการสร้างพระวิหารถวายหลวงพ่อชัยประสิทธิ์และเป็นศาลาปฏิบัติธรรมด้วยครับท่านผู้ชม แฟนเพจแฟนรายการผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ถ้าอยากร่วมบุญนะครับสามารถติดต่อผ่านรายการเรื่องเล่าคืนนี้หรือเพจอาสมแดนธรรมนะครับหรือจะติดต่อเข้าไปที่วัดโพสีซึ่งมีคณะกรรมการทางวัดดูแลอยู่ หรือจะติดต่อมาที่เบอร์ของผมสอบถามรายละเอียดต่างๆได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สาม เก้า ห้า แปด เจ็ด สอง หก ครับค่ำคืนนี้ผมขอส่งท่านผู้ชมแฟนเพจแฟนรายการทุกท่านนะครับ อ่ะนอนหลับฝันดีนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศรอบๆให้ท่านผู้ชมอ่ะรับชมกันนะครับบ๊ายบายครับ